สวัสดีครับเพื่อนผู้ชมและเพื่อนผู้ฟัง RTI ที่รักทุกๆท่านครับ รายการของเราในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณโอมคูศรีพิทักษ์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่และก็ หัวหน้าฝ่ายกงสุลของสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปนะครับท่าน มาเยี่ยมเยือนสถานีของเราแล้วก็มาไขข้อข้องใจให้กับเพื่อนแรงงานไทยคนไทยนักเรียนไทยที่อยู่ในไต้หวันนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่มาอาศัยอยู่ในไต้หวันนะคะแล้วก็มาทำงานหรือว่ามาเรียนหนังสือเนี่ยแล้วก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับทางเรื่องหนังสือเดินทางทำบัตรประชาชนนะคะหรือว่า ทำหนังสือมอบอำนาจหรืออื่นๆนะคะที่เกี่ยวเรื่องการทำนิติกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยในวันนี้ท่านจะพลาดชมคลิปสัมภาษณ์พิเศษวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ครับอันดับแรกนั้นอยากจะให้ คุณโอม ทักทายกับผู้ฟังของเราแล้วก็แนะนำ งานบริการที่ให้กับคนไทยในไต้หวันมีอะไรบ้างนะฮะ
ครับ สวัสดีครับพี่เซิงครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดาวนะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็จะขอให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยของเราก็มีฝ่ายกงสุลนะครับ เราก็ทำหน้าที่เหมือนกับ กงสุลไทยที่ประจำอยู่ในทุกๆประเทศทั่วโลกนะครับ หลักๆก็มีหน้าที่ที่จะ ดูแลคนไทยนะครับ ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายนะครับ เรื่องสูติบัตรมรณบัตรนะครับ แต่งงานสมรสนะครับยานะครับ งานทะเบียนทุกประเภทนะครับในลักษณะเดียวกับ ที่ว่าการอำเภอนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็มีบริการที่เป็นบริการคนไต้หวันนะครับ หรือคนต่างชาติที่อยู่ในไต้หวันนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของการตรวจลงตรานะครับและวีซ่านะครับ ซึ่ง ทั้งสองส่วนก็เป็นบริการที่ฝ่ายกงสุลเราในทุกๆที่ทั่วโลกนะครับ ก็เป็นบริการในลักษณะนี้เพียงแต่ว่าที่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจ ไทยเนี่ยชื่อจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะฮะแต่หลายๆคนก็จะคุ้นว่าเรียกว่าฝ่ายกงสุลนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ในไต้หวันเนี่ยนะคะมีคนไทยกระจายอยู่ทางภาคกลางภาคใต้จำนวนมากนะคะทั้งที่เป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่คือมาตั้งรกรากกันที่นี่หรือว่าคนงานไทย ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาติดต่อหรือว่าทำเรื่องที่ไทเปเนี่ยนะคะฉันทราบว่าทางสำนักงานการค้าเนี่ยมีการจัดเรียกว่ากงสุลสัญจรใช่ไหมกงสุลสัญจรนะคะเป็นประจำแต่ไม่ทราบว่ามีเวลาไหนบ้างแล้วก็มีกำหนดการยังไงบ้างคะ
ครับใช่
นอกจากนี้แล้วยังให้บริการในด้านไหนบ้าง
ครับ บริการกงสุลสัญจรของสำนักงานการค้าก็เป็นบริการพิเศษนะครับ ซึ่ง เราก็จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องคนไทยที่อาศัยอยู่ในไต้หวัน เพราะว่าเราตระหนักดีว่า คนไทยก็กระจายกันอยู่ตามเมืองต่างๆนะครับทั่วไต้หวัน
ค่ะ
หลักๆก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ทางพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีบริการกงสุลสัญจรหลักๆที่เราจัดเนี่ยก็คือใน2เมือง หนึ่งก็คือที่เมืองไถจงนะครับสองก็คือที่เมืองเกาสงนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็ให้บริการ กงสุลสัญจรเนี่ยเดือนละ 2-3 ครั้งนะครับแต่ล่าสุด
อืม
ท่านทูตณรงค์ซึ่งท่านก็เพิ่งมาดำรงตำแหน่งใหม่เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาท่านก็มีนโยบายที่อยากจะให้เราเพิ่มการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องคนไทยมากขึ้นนะครับท่านก็เลย
ค่ะ
มอบนโยบายมาว่าจะให้เราพยายามออกไปให้บริการ กงสุลสัญจรให้ได้ทุกสัปดาห์นะครับซึ่งเราก็เริ่มทำมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำต่อไปแล้วก็จะมาประเมินกันดูอีกครั้งว่าเสียงตอบรับจากพี่น้องคนไทยที่มารับบริการมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับจึงจะได้จัดทำบริการอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะทุกครั้งที่ไปให้บริการเนี่ยมีชาวไทยมาใช้บริการเยอะไหมคะแล้วก็ก่อนที่เขาจะไปต้องลงทะเบียนอะไรล่วงหน้าก่อนหรือเปล่า
ครับ หลักๆที่พี่น้องคนไทยที่มาใช้บริการกงสุลสัญจรจะเป็นผู้ที่มาทำพาสปอร์ตเป็นหลักนะครับซึ่งการทำพาสปอร์ตก็เราก็ต้องมีการจัดคิวนะครับแล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าเพราะว่าในแต่ละครั้งก็แน่นอนมีคนต้องการรับบริการมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
กำลังความสามารถที่เจ้าหน้าที่และเครื่องเราจะให้บริการได้นะครับครั้งหนึ่งเราก็
ค่ะ
จะบริการได้ประมาณสัก70 คน80 คนนะฮะก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนก่อน
อืมก็ค่อนข้างเยอะนะคะอืม ค่ะ
ล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆนะครับแล้วก็
อือฮึ
มาทำตามนั้นนะฮะ
ค่ะ
นอกจากบริการพาสปอร์ตก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่พี่น้องคนไทยก็จะมารับบริการ รับรองเอกสารนะครับและเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นใบขับขี่นะครับใบขับขี่ไทยที่อยากจะเอามารับรองให้สำนักงานการค้ารับรองเพื่อที่จะเอาไปยื่นเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ไต้หวันนะครับหลักๆหรือหนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจก็มีที่จะมาลงนามต้อง
ค่ะ ค่ะ
ได้รับการยืนยันว่ามาลงนามต่อหน้าเราอันนี้ก็สามารถมารับบริการที่กงสุลสัญจรได้นะครับก็ไม่ต้องไปถึงไทเป
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ที่บอกว่ากงสุลสัญจรเริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนมาใช้บริการล้นหลามไหม
เยอะครับที่ โดยเฉพาะที่ไถจงนะครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าพี่น้องคนไทยเราอยู่ทางภาคเหนือและภาคกลางค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
จะสะดวกมาที่ไถจงมากกว่าเพราะฉะนั้นที่ไถจงเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดี
อืม อืม
ทางเกาสง มีก็ยังมีอยู่นะครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่าที่ไถจงนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มเราอาจจะไปให้บริการที่ไถจง มากกว่าที่เกาสงนิดหน่อย
เป็น
อืม
นะครับตามสัดส่วน
ประจำทุกสัปดาห์ใช่ไหมฮะมีกำหนดไหมว่าวันไหน
ครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้กำหนดเป็นวันว่าแต่ละสัปดาห์จะเป็นวันไหนเราจะดูตามปฏิทินของเราด้วยเพราะว่ามันมีงานอื่นๆที่เป็นงานใหญ่ของสำนักงานซ้อนกันอยู่ด้วยนะครับแต่ อย่างน้อยทุกไม่เกิน2สัปดาห์ จะมีไปที่ไถจงหรือที่เกาสงครับสลับกันไป
เวลาไปกงสุลสัญจรเนี่ยให้บริการทุกอย่างเหมือนกับที่สำนักงานใหญ่ใช่ไหมฮะ
เราจะให้บริการ พาสปอร์ตเป็นหลักนะครับส่วนบัตรประชาชนเนี่ยต้องเรียนว่ายังไม่สามารถเอาออกไปให้บริการได้เพราะเครื่องมัน ค่อนข้างมีขนาดใหญ่และมีข้อจำกัดนะฮะ ก็จะเป็นพาสปอร์ตเป็นหลักแล้วก็เป็นบริการ รับรองเอกสารอย่างที่แจ้งไปรับรองเอกสารหรือว่าหนังสือมอบอำนาจนะครับ ส่วนงานทะเบียนเนี่ย เช่นจดสูติบัตรเนี่ยก็เราสามารถรับคำร้องได้แต่ว่าก็ต้องมีการนัดหมายตรวจสอบเอกสารกันล่วงหน้าแล้วก็วันที่มายื่นก็เป็นการเอาเอกสารมายื่นฝากไปให้ทำที่ไทเปครับ
ครับพูดถึงเรื่องใบขับขี่นะฮะมีคนถามมาเยอะว่าใบขับขี่ไทย
ครับ
สามารถไปเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ไต้หวันได้หรือไม่อย่างไรจะต้องเป็นใบขับขี่สากล
ครับ
หรือใบขับขี่ของไทย ที่ยังมีอายุอยู่
ครับ
ก็สามารถที่จะไปทำได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีวิธีการขั้นตอนอย่างไรครับ
ครับจริงๆในส่วนที่เกี่ยวกับสำนักงานการค้าของเราเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือการรับรองเอกสารที่ออกโดย ส่วนราชการไทยนะครับว่าเป็นเอกสารจริงนะครับซึ่งในส่วนของใบขับขี่เนี่ยเราก็สามารถจริงๆแล้วเราสามารถรับรองใบขับขี่ที่ออกโดย กรมการขนส่งทางบกของไทยได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
ครับ
ประเด็นก็คือว่า ทางไต้หวันเนี่ยทางขนส่งไต้หวันเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยหลักการที่เราจะแนะนำพี่น้องที่มายื่นคำร้องก็คือว่าใบขับขี่ที่เป็น สมาร์ทการ์ดเป็นบัตรแข็งเนี่ย เราก็จะรับรองให้ แล้วก็เอาไปยื่นต่อที่ขนส่งซึ่งแต่ละรายก็จะไม่ค่อยมีปัญหา รายที่เราเคยพบว่ามีปัญหาเนี่ยจะเป็น รายที่ไม่ได้ใช้บัตรสมาร์ทการ์ดนะครับเป็นแบบเดิม
เป็นแบบเก่า
อืม
นะครับหรือ ที่เป็นสมาร์ทการ์ดแต่ ในใบขับขี่เนี่ยระบุว่าเป็นใบขับขี่ชั่วคราวนะครับ บางรายไปยื่นแล้วมีปัญหา
ครับ
แต่ก็แปลกบางทีก็ไปยื่น มีบางรายที่ไปยื่นแล้วมีปัญหาแต่บางรายไปยื่นแล้วก็ไม่มีปัญหาอาจจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่หรือสำนักงานขนส่งไหนที่เขาไปยื่น
หมายความว่าคนละเมืองใช่ไหมคะอืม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 
ใช่ใช่ครับคนละเมืองคนละสำนักงานก็อันนี้ก็เป็นมันก็เป็นแนวปฏิบัติและเป็นดุลพินิจ ของทางไต้หวันนะครับแต่หลักๆถ้าเป็นใบขับขี่สมาร์ทการ์ด มีอายุการใช้งานและเป็นใบขับขี่แบบที่ไม่ใช่ชั่วคราว ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาครับ
ครับสามารถที่จะมาขอรับรองแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นบัตร
ครับ ครับ
ใบขับขี่ของไต้หวันได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องไปสอบใหม่ใช่ไหมครับนะ
ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวดีนะ
<laughs> ค่ะเมื่อสักครู่คุณโอมพูดถึงว่าบริการของทางฝ่ายกงสุลของสำนักงานการค้าเนี่ยนะคะมีเรื่องของการจดทะเบียน
ครับ
แล้วก็จดทะเบียนหย่าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
มีคำถามเข้ามาโดยเฉพาะผู้ฟังของเราเนี่ยมีหลายคนเหมือนกันอย่างเช่นการไปขอจดทะเบียนที่สำนักงานการค้าเนี่ย
ครับ
คนไทยจดคนไทยได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยจดคนต่างชาติได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้
การจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานการค้าเนี่ยเราเป็นการจดทะเบียนสมรส ภายใต้กฎหมายไทยนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายไทยเราไม่ได้มีข้อจำกัดว่าคนไทย
ค่ะ
จะ จดทะเบียนสมรส กับคนไทยได้เท่านั้นนะครับมีคนไทยเยอะแยะมากมายที่จดทะเบียนสมรสกับคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนไต้หวันหรือคนต่างชาติอื่นๆที่มีถิ่นพำนักอยู่ในไต้หวันนะครับก็สามารถจดได้หมดนะครับแต่ว่าหลักๆเราก็ต้องขอว่า
อืม
คนไทยที่จะมาจดทะเบียนสมรสที่ไต้หวันเนี่ยก็จะต้องให้เป็นคนไทยที่มีถิ่นพำนักถาวรอยู่ในไต้หวันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวมา
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นคนที่มาอยู่ชั่วคราวมาเรียนภาษาสั้นๆแล้วจะมาจดทะเบียนนะครับ
แรงงานไทยได้ไหมคะ
แรงงานไทยได้ครับก็ถือว่ามีถิ่นพำนักถาวรต้องอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับให้เป็นผู้ที่มีถิ่นพำนักอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ได้นะ หมายด้วย <laughs> ค่ะ หลังจากจดที่สำนักงานการค้าในไต้หวันแล้วเนี่ยต้องกลับไปจดที่ภูมิลำเนาเขาไหมคะ
การจดทะเบียนสมรสจริงๆทำได้ครั้งเดียว
อืมไม่
นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนภายใต้ กฎหมายไทยนะแล้วบอกว่าจะไปจด อีกรอบภายใต้กฎหมายไต้หวัน โดยหลักการแล้วจริงๆทำไม่ได้เพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจดทะเบียนซ้อนนะครับจริงๆการจดทะเบียนสมรสทำได้ครั้งเดียวนะครับแต่กรณีที่พี่ดาวพูดน่าจะเป็นเรื่องของการที่ เมื่อจดทะเบียนสมรสจากที่สำนักงานการค้าแล้วเนี่ยก็นำเอกสาร
ไปเข้าทะเบียนบ้าน
ไปเข้าทะเบียนบ้านเพื่อบันทึกสถานะครอบครัวว่าบุคคลคนนี้เนี่ยสมรสสถานะคือสมรสแล้วนะครับ
ทะเบียนบ้านนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงนี้มีกระบวนการนอกกฎหมายนะฮะ มีแก๊งนอกกฎหมาย ใช้วิธีโฆษณาชักชวนคนไทย มาทำงานมาท่องเที่ยว แล้วก็ ทำผิดกฎหมายนะฮะค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ในเรื่องนี้ทาง คุณโอมเนี่ยมีข้อแนะนำให้กับคนไทย หรือว่าแรงงานไทยคนไทยที่ตั้งรกรากอยู่ในไต้หวันหากว่ามีญาติพี่น้องสอบถามในเรื่องนี้หรือว่ามีแนวโน้มจะถูกชักชวนเนี่ย
ครับ
มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับ
จริงๆก็เรียนได้เลยนะครับว่า ถ้าถูกชักชวนหรือชักจูงให้มา ทำงานที่ไต้หวันนะโดยไม่ผ่านกระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ
มันก็ 99% อ่ะเป็นการมาทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับก็คือเป็นผีน้อยพูดง่ายๆนะฮะก็
ครับ
<chuckles> ค่ะ
คือมาวีซ่าท่องเที่ยว14วัน
อืม
แล้วก็ทำงานนะครับซึ่ง ที่ผ่านมา มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงหลังจากโควิดเนี่ย ประเทศก็เปิดใช่ไหมครับพอประเทศเปิดเนี่ยมันก็มีการเดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้นโดยเฉพาะในไต้หวันมันฟรีวีซ่า
ค่ะ
พอฟรีวีซ่าเนี่ยก็หลายคนก็ใช้ช่องทางเนี่ย ชักชวนนะ
อืม
แล้วที่เห็นเคสหลายๆเคสที่ผ่านมาก็เป็นคนรู้จักกันนะเป็นคนรู้จักกันเป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นญาติหนักเข้าหน่อยบางทีก็เป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยชักชวนกันมาแล้วก็อ้างว่า รายได้ดีนะได้วันละกี่พันกี่พันเนี่ยมาอยู่แค่2อาทิตย์ก็ได้เป็นแสนได้หมื่นแล้ว สุดท้ายมาเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่าจะมีรายไหนที่ได้ ตามที่โฆษณาไว้นะครับรายที่พอได้เงินกลับไปบ้างโอเคก็กลับไปภายในกำหนด14วันก็ไม่มีปัญหาอะไร
14 วัน
บางรายมาก็ไม่ได้งานหรืออาจจะได้ทำงานแค่2วันหรือ3วันนะครับหรือบางรายแย่ถูกเอาไป
อืมค่ะ
ปล่อยไว้กลางทุ่งนะครับ ที่พักก็เบียดเสียดกันนะ 10-20 คนอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมีช่วยไปนะครับก็เนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ไม่ได้งานไม่ได้เงินนะมาอยู่ ต้องเสีย โดนหักค่าน้ำค่าไฟนะอะไรเงี้ยนายหน้ามา หักนู่นหักนี่ไปหมดนะตอนมาก็เสียเงิน 2-3 หมื่นบาทนะฮะท้ายที่สุดกลับไปไม่ได้อะไรเลยนะอาจจะติดลบด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะมีเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะขอฝาก พวกเรานะครับพี่ๆน้องๆคนไทยเนี่ยให้ช่วยกันแนะนำเถอะว่ามันไม่มีหรอกอะไรที่มัน มาง่ายๆแล้วมันจะได้เงินกลับไปง่ายๆนะครับ
ครับ
แนะนำที่สุดก็คือต้องผ่าน ถ้าอยากจะมาทำงานในไต้หวันเนี่ยจะต้องผ่าน กระบวนการของกระทรวงแรงงานมาอย่างเป็นทางการนะครับไหนๆเล่าแล้วขออนุญาตเล่าเคสที
อืม ครับ
ค่ะ
่เจอเมื่อ ปีที่แล้วนะช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็
ครับ
เราได้รับการติดต่อนะก็เป็นแรงงานไทยที่มาหลบหนีมาทำงานเนี่ย
ค่ะ
สามีภรรยามาด้วยกันปรากฏว่าเราก็ได้รับโทรศัพท์ จากตำรวจว่าเนี่ยมีคนไทยอยู่ที่สนามบินเถาหยวนนะ หมดสติ
อืม
ชักนะหมดสติ กำลังอยู่ระหว่างส่งไปโรงพยาบาลนะอีกสักพักหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์บอกว่า เสียชีวิตนะเสียชีวิตแล้วนะ วันถัดมาก็ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตนี่ก็มาติดต่อ ที่สำนักงานนะก็ได้ความว่า ทั้งสองคนเนี่ยก็มาแบบเนี้ยเป็นผีน้อยมาทำงาน แล้วก็ไปอยู่ในภาคเกษตรนะตัวผู้หญิงเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้ไป พรวนดินปลูกผักอะไรก็ว่าไปส่วนผู้ชายเนี่ยที่เป็นสามีเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปฉีดยาฆ่าแมลง
อ๋อ
พอไปฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ย วันแรกก็ไม่เป็นไร วันที่สองก็ไม่เป็นไรพอวันที่สามก็เริ่มมีอาการซึม นะ วันที่สี่ก็เริ่ม ไม่รู้สึกตัวมึนอยู่อะไรก็ไม่ได้ นายจ้าง เห็นไม่ดีก็เลยพาไปโรงพยาบาลกลับมาก็ยังไม่ดีขึ้น นายจ้างคงเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาทั้งสองคนน่ะ ขับรถแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่
สนามบิน
สนามบินเพื่อจะให้กลับ แต่ยังไม่ทันกลับ นะผู้ชายก็เสียชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนกลับเนี่ย ภรรยาก็แทนที่จะ จูงมือกันกลับไปมีรายได้กลับไปก็กลายเป็นว่าต้องถือ
กล่อง
อัฐิ
<chuckles>
กลับไปอันนี้เรื่องนี้ผมก็เตือนเรื่อยๆเวลามีคนไทยมาปรึกษาโทรมาปรึกษาเรื่องอะไรพวกนี้เพราะมันไม่คุ้มกันเพราะว่านอกจากจะไม่ได้รายได้แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้รับการคุ้มครองภายใต้สิทธิประโยชน์ ของสวัสดิการไต้หวันนะเพราะถือว่าเรามาแบบผิดกฎหมายไม่มีอะไรรองรับเลยค่ารักษาพยาบาลอะไรก็เบิกไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับ พวกเราที่อาจจะมีพี่น้องหรือมีเพื่อนที่คิดอยากจะมาทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับ
สำหรับคนที่มาแล้วอ่ะตอนนี้ประสบปัญหานะฮะ
ครับ
ทางสำนักงานการค้าเนี่ยมีวิธีช่วยเหลือหรือว่ามีข้อแนะนำให้กับพวกเขาอย่างไร
หลายๆท่านก็คงทราบนะครับว่าทางตม.ไต้หวันเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเข้มงวดมาก
ครับ
เรื่อง ผู้ที่พำนักอยู่เกินนะครับเมื่อเดือนต้นเดือนมีนาเนี่ยก็เพิ่งจะมีการขึ้นค่าปรับใช่ไหมจาก
ค่ะ
สูงสุด 10,000 เป็น 50,000 นะครับซึ่งก็ ทำให้หลายคนอ่ะไม่สามารถที่จะ ชำระค่าปรับได้นะอันนี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่นะเราก็พยายามที่จะพูดคุยกับทางตม.แหละว่ามันพอจะมีทางไหนยังไงที่ จะผ่อนปรนอะไรได้ไหมซึ่งก็ได้แจ้งไปแล้วก็ เขาก็รับไปพิจารณาแต่ก็ยังไม่มีคำตอบอะไรมานะเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยที่อยู่กัน เกินกำหนด แล้วอยากจะกลับเนี่ย ค่าปรับเขาก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนวันใช่ไหมดังนั้นพวกเราที่รู้ว่าอยู่เกิน ไม่นาน <laughs> รีบไปมอบตัว
ค่ะ
นะรีบไปมอบตัวแล้วก็จ่ายค่าปรับซะ อย่าเสียดายเพราะถ้ายิ่งอยู่นานไปยิ่งเสียดายยิ่งคิดมากค่าปรับมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นแล้วมันอาจจะบานปลายไปถึง 50,000
ค่ะ
เมื่อถึง 50,000 เนี่ย เราก็ยอมรับนะว่ามันเยอะมากแต่ว่ามันทำยังไงได้มันก็เป็นค่าปรับมันก็เป็นบทลงโทษตามกฎหมายของเขานะดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่จับเราขังคุกนะอันนี้คือกรณีที่ไปมอบตัวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกรณีที่อยู่ดีเขาไปตรวจเจอหรือไปตรวจจับเราบนท้องถนนอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยเราก็จะถูกจับไปอยู่ที่สถานกักกัน
นอกจากผีน้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องลักลอบขนกัญชาเฮโรอีนนะ
อืม อืม อืมอืม
ค่ะ
เข้ามาค่อนข้างจะถี่
ครับ
มีข่าวออกมาบ่อยมาก
ค่ะ
เรื่องนี้ คุณโอมมีคำแนะนำให้กับคนไทย
ครับ
ทั้งที่อยู่ในไต้หวันและที่เมืองไทย
อืม
อย่างไรบ้างครับ
อืม ก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในไต้หวันก็คงทราบนะครับว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดของไต้หวันเนี่ยบทลงโทษเขารุนแรงมากนะครับแล้วเขาตรงไปตรงมา ไม่มีการลดโทษไม่มีอะไรนะครับกฎหมายว่ายังไงเขาก็ว่าไปตามนั้นนะครับแล้วจริงๆเรื่องนี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่าน กระทรวงต่างประเทศกรมการกงสุลแจ้งเตือนไปแล้วให้คนไทยที่จะเดินทางมา ไต้หวันเนี่ยระมัดระวังเรื่องนี้นะครับแล้วก็แจ้งเตือนไปแล้วว่าบทลงโทษเนี่ยเขารุนแรงนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีประเด็นเรื่องกัญชานะครับซึ่งหลายคนก็จะเข้าใจว่ากัญชานะ
ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังก้ำกึ่งกันอยู่ใช่ไหม ก็ไปเหมารวมว่าเอามาไต้หวันแล้วจะ ไม่มีปัญหาอะไรด้วยข้ออ้างนั้นแต่มันไม่สามารถใช้อธิบายกับทางการไต้หวันเขาได้นะครับทางไต้หวันเนี่ย เขาเคยมีหนังสือมาสอบถามเราเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายกัญชาของเรานะซึ่งเราก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะเขาถึงกับถามเราว่า ประเทศไทยเราไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์หรอว่าห้ามไม่ให้นำยาเสพติดหรือห้ามไม่ให้เอากัญชาออกไปนอกประเทศนะครับซึ่งอันนี้เราก็ตอบเข้าไปแล้วว่าจริงๆเราห้าม <laughs> เราห้ามเราไม่สนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะของประเทศใดๆนะไม่เฉพาะกฎหมายไทยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า ส่วนใหญ่ กรณีที่จับได้เรื่องยาเสพติด ก็ทราบดีนะเป็นกรณีที่ทำกันเป็นขบวนการนะครับที่อ้างว่า ไม่ทราบไม่รู้กฎหมายอะไรเนี่ย ก็ต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันต่อหน้าศาลว่าคุณรู้หรือไม่รู้หรือคุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ นะครับ
ครับ
ก็ขอถือโอกาสนี้ก็ขอเตือนพี่น้องคนไทยนะครับที่จะเดินทางมาไม่ว่าจะเพื่อท่องเที่ยวหรือมาเยี่ยมญาติหรือมีคนคิดจะฝากของอะไรมาอะไรเงี้ยก็ขอให้ระวังให้ดีนะครับดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถูกจับได้ขึ้นมาว่าเราเป็นผู้ครอบครองหรือถ้าหนักกว่านั้นเนี่ย ถูกตั้งข้อหาเป็นผู้นำเข้ายาเสพติดเข้ามาในไต้หวันเนี่ยกฎหมายเขาแรงมากนะครับแล้วอันนี้สำนักงานการค้าเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้นะครับนอกจากแค่
ครับ
ให้คุณได้เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกระบวนการยุติธรรมของไต้หวันเท่านั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคุณโอมมา
ค่ะ
ตอบปัญหาไขข้อข้องใจให้กับ คนไทยในไต้หวันนะฮะ สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงคนไทยไหมให้กำลังใจ
ครับ
ในการใช้ชีวิตที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการใช้จ่ายเงินวินัยในการใช้เงินนะฮะ เล่นการพนันพวกนี้นะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้
อืมอืมอืม ครับ ครับ
มีอะไรที่จะแนะนำไหม
จริงๆก็ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับก็แค่อยากจะฝากให้ พี่น้องทุกท่านที่ทั้งมาทำงานมาเรียนหนังสือหรือย้ายถิ่นฐานมาพำนักอยู่กับครอบครัวที่นี่ ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ นะครับเท่านั้นเองเมื่อเรามีสติเนี่ยเราก็จะ
ครับ
คิดถึง ผลดีผลเสียหรือผลกระทบของสิ่งที่เรากระทำนะครับและที่สำคัญก็ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพนะครับอะไรก็ตามเราจะทำงานได้เงินมากมายขนาดไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนะครับไหนๆก็พูดแล้วก็อยากจะฝากว่าพวกเราทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย เราได้รับ สิทธิประโยชน์ต่างๆในฐานะอันนี้พูดถึงกรณีที่มาอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับพวกเราทุกคนก็ได้รับสิทธิประโยชน์
ถูกกฎหมาย กฎหมายค่ะ
ต่างๆจากระบบสวัสดิการของไต้หวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้เรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องเงินบำเหน็จบำนาญอะไรก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับนะครับแต่ในมุมนึง
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยที่มาอยู่ที่นี่เราก็ได้รับ สิทธิ์ในการได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่นะครับจากฝ่ายกงสุลของสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่เราได้สิทธิ์2อย่างนะหนึ่งคือสิทธิ์จาก ทางรัฐบาลไต้หวันนะสองคือสิทธิ์จาก รัฐบาลไทยที่มีตัวแทนตั้งอยู่ที่นี่ก็ขอให้เราพึงตระหนัก เสมอว่าสิทธิเนี่ย เราได้รับนะแต่มันก็มาพร้อมหน้าที่นะครับหน้าที่ที่เราควรจะต้องทำก็คือการปฏิบัติตามกฎหมาย ของไต้หวันอย่างเคร่งครัดนะครับอันนี้ก็รวมถึงเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องกฎหมายแต่ก็รวมถึงเรื่องแนวปฏิบัติทางสังคมต่างๆของไต้หวันใช่ไหมเช่นเขามีแนวปฏิบัติในการรักษาวินัยเรื่องการเข้าคิวเรื่องการทิ้งขยะอะไรต่างๆก็อยากขอให้ทุกคน ช่วยปฏิบัติตามแนวปฏิบัติเหล่านั้นด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็น ตัวแทน ของประเทศไทยทั้งประเทศแหละเวลาเราไปทำอะไรไม่ดีไม่งามเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นคนคนนั้นอ่ะเขาก็แค่มองว่านี่คือคนไทยนะครับก็อยากจะฝากไว้นี่ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอมเป็นอย่างมากเลยนะคะนอกจากมาตอบคำถามที่เพื่อนผู้ฟังของเราหลายท่านถามเข้ามาอย่างเช่นเรื่องใบขับขี่เรื่องการสมรสกับคนต่างชาติพวกนี้นะคะรวมถึง บริการกงสุลสัญจรและยังฝากข้อคิดเตือนใจให้กับเพื่อนผู้ฟังของเราด้วยต้องขอบคุณเป็นอย่างมากสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ดาวครับขอบคุณพี่เจนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ